ผมได้ดูเรื่องคุณชายนะครับผมซึ่ง เหตุทำไมมันถึงชื่อเรื่องว่าคุณชายเดี๋ยวมันจะไปเฉลยในเรื่องเอาเองนะครับคือเรารู้อยู่ว่าทำไมถึงมันถึงชื่อเรื่องว่าคุณชายแล้วมีนอนหนูกรันตามหลังอะแต่ไม่เป็นไรครับผมอันนี้จริงเรื่องนี้มันฉายมาตั้งแต่วันที่26ธันวาแล้วนะแต่ว่าผมเพิ่งจะมาดูนะครับผมเมื่อวานนี้เองก็คือวันที่2มกราคมนะแต่ถ้าเกิดคลิปนี้ลงก็น่าจะวันที่4เอาเป็นว่าผมดูเมื่อประมาณวันที่2แล้วกัน ตัวที่ผมดูนะครับผม ตอนแรกนี่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องนี้นะจนกระทั่ง ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยแต่ว่าจนกระทั่ง เขาเชื้อเชิญให้ไปดูฟรีคือเชื้อเชิญให้ไปดูหนังเรื่องนี้ฟรีแต่ว่าผมไม่ได้ไปนะเนื่องจากว่าผมได้กลับมาบ้านแล้วนะผมก็เลยอดดูฟรีไปเลยไม่เป็นไรเราไปดูย้อนหลังก็ได้ พอไปดูเสร็จปุ๊บ ผมก็รู้สึกว่าโอ้โห มันดีกว่าที่คิดอีกเว้ยหนังเรื่องนี้เนี่ย หนังเรื่องคุณชายนะครับผม น่าจะเป็นหนังที่เป็นหนังไทยนะที่ดีที่สุดในปี 2024 ของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ผมดูปี 2025 นะแต่ว่าหนังปี 2024 ก็ถือว่านับรวมเป็นปี 2024 กันมันน่าจะเป็นหนังไทยที่ดีที่สุดในปี 2024 ที่ผมดูเลยนะครับผมไม่นับหลานม่านะเพราะว่าหลานม่ายังไม่ได้ดู แต่ต่อให้ดูผมก็ไม่มั่นใจว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงสำหรับหลานม่านะครับผมแต่ผมเดาตอนจบไว้อยู่แล้ว ก็เป็นว่าหนังเรื่องคุณชายนะครับผมเป็นหนัง ไทยที่ดีที่สุดปี 2024 เลยนะครับสำหรับผมนี่เป็นหนังที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมมันสนุกมากชนิดที่เรียกว่า มันไม่ต้องดูมันไม่ต้องคิดอะไรอ่ะดูแล้วมันบันเทิงอ่ะเหมือนที่เราดูแบบละครไทยในวัยเด็ก โดยเนื้อเรื่องนะครับผมมันจะเป็นเนื้อเรื่องกับว่าไอชูดนี่คือแบบ มันก็เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแต่ว่ามันเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ค่อยจะดังอะไรครับผมมันชอบแบบทำแนวแบบเสียดสีสังคมอะไรประมาณนี้สะท้อนปัญหาในสังคมแบบที่มันเป็นประโยชน์อะแต่ประเด็นคือมันไม่ดังเว้ย แต่พี่แกก็เลยแบบมีแบบ ไปเห็นละครที่แบบละครมันไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไรเลยแต่ว่าละครเสือกดังเคียดแค้นครับผมก็เลยไปแก้แค้นสุดท้ายเป็นไงครับผมโดนฟ้องครับผม ไม่มีตังค์จ่ายสุดท้าย ชูดนี่ก็เลยแบบเสนอกับทางเจ้าของค่ายหนังอ่ะบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำละครให้เป็นแบบทำละครใช้หนี้ และตอนแรกมันก็แบบอยากจะทำละครสะท้อนสังคมนั่นแหละแต่ไปไปมาๆปุ๊บนางเอกก็บอกเฮ้ยนี่ละครแต่ก่อนนี่มันต้องแบบทำแบบแค่นี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมากมันก็มอบความสุขให้แล้ว ซึ่งข้อคิดที่มันแบบว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับผมแล้วมันก็จะเป็นแบบ อย่างนะให้แก่คนที่ ดำเนินการสายละคร ซึ่งละครเรื่องนี้ครับผมเหตุผลที่แบบมันได้9เต็ม10ไปสำหรับผมนี่ก็คือว่า มันเป็นละครที่มันสะท้อนตัวตนของ ผมว่าน่าจะเป็นสะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่คนที่อยากทำหนังนะได้ดีที่สุดแล้วแบบว่าผมมันก็ต้องมีความคิดไหมแบบ โอ้ยละครไทยทำไมแบบมันมีแต่ตบตีแย่งผัวแย่งเมียแย่งสมบัติ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศดูดีนั่นอะไรมันไม่ได้มีอะไรเลยที่มันแบบซับซ้อนไม่ต้องคิดอะไรมาก ซึ่งละครไทยมันก็เป็นแบบนี้ครับผมแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยตบตีแย่งผัวแย่งแฟนกันอะไรประมาณนี้ ผมดูเรื่องนี้แล้วพอไม่ผมได้ข้อคิดเลยเว้ยเออว่ะ บางทีดิ เราก็ไม่ต้องเอาแบบให้มันแบบ ให้มันดูแบบซับให้มันดูแบบมีสาระอะไรมากมายเอาแค่ว่ามันเทิงคนดูชอบแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากซึ่งละครเรื่องนี้มันสะท้อนหนังเรื่องนี้มันสะท้อนได้ดีมากเลยนะครับผม และยิ่งตอนจบนะโอ้โหแบบ ผมบอกได้เลยผมน้ำตาไหลอ่ะ แทบหนังเรื่องนี้ครับผมไอ้คุณชายดิตอนจบผมน้ำตาไหลเลยนะ แบบชนิดที่ว่าเอ้ยเศร้ามากเพราะว่า ตอนจบนี่มันจะเป็น ผมว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยดูหรืออาจจะเคยดูแล้วหรืออาจจะยังสองจิตสองใจเอาเป็นว่าผมมี spoil แล้วกันอ่ะ spoil นะ ตอนจบนี่คือหนังเรื่องคุณชายนี่ตอนจบมันจะเป็นแบบว่า มันจะมีการฉายละครย้อนหลังเว้ยก็คือเอาฉากต่างๆอ่ะ ก็คือหนังเรื่องคุณชายเนี่ยมันจะเป็นหนังล้อมันกึ่งล้อเลียนละครอยู่แล้ว ว่าเอ้ยฉากนี้นะมันมาจากละครเรื่องนี้ก็คือแบบตลอดทั้งเรื่องเราดูได้เลยเฮ้ยฉากนี้มันมาจากละครเรื่องนี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนจบอะเว้ยละครที่มันเอามาเป็น reference น่ะมันที่มันเอามาเป็นแบบอ้างอิงอะ มันมีฉายเลยเว้ยมันเป็นละครภาพเก่าๆเห็นทั้งบ้านทรายทองเห็นทั้งอะไรต่างๆอีกมากมายซึ่งโอ้โหเห็นฉากนี้แบบละครต่างๆนี่จะไอ้ละครที่มันเอามานะผมไม่ได้ดูทุกเรื่องหรอกแต่ว่าซะส่วนใหญ่ก็รู้จักอยู่ก็แบบเฮ้ย แบบอึ้งอ่ะน้ำตาแทบจะไหล เออว่ะ มันเป็นละครมันเป็นหนังที่แบบมันสะท้อนสังคมแล้วมันดู ใกล้ตัวผมมากที่สุดแล้วมันแบบ ดูแล้วน้ำตาจะไหลครับผมแล้วเพลงประกอบของเรื่องนะ อันเขาจริงมันเพลงประกอบนี่มันออกจะดูโหลๆไปนิดนึงเพราะว่ามันใช้แต่ไม่กี่เพลงอะไอเพลงเรื่องความในใจอะเพลงความในใจนะครับผมหากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย ปุ๊บเห็นเพลงนี้ครั้งแรกน้องผมนั่งข้างมันถามเลยพี่พีครับ แล้วเพลงความในใจเนี่ยมันเคยประกอบละครเรื่องอะไร ซึ่งผมก็ตอบได้แล้วนะผมก็ยังอึ้งกับตัวเองอยู่เลยผมก็ตอบว่าปริศนา น้องก็บอกว่าอ๋อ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 นี่มันไม่เคยดูหรอกพูดไปงั้นแหละ ซึ่ง ละคร มัน <laughs> จะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นหนังดีจริงๆครับผมสำหรับคุณชายนี่ถือว่าเป็นหนังที่ หนังไทยที่ดีที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ แล้วเผลอดีกว่าหนังฝรั่งด้วยนะ เพราะว่าผมจำได้ว่าปี 2024 ดิผมไม่เคยให้หนังเรื่องไหนมัน9เต็ม10เลยนะ แต่หนังเรื่องคุณชายนี่ผมเอาไปเลยครับ9เต็ม10สนุกมาก เป็นหนังที่ดูแล้วบันเทิง มันสมดั่งที่ แก่นสารของหนังอ่ะ มันพูดเอาไว้เลย ก็คือไอ เป็นหนังมันเชิงเป็นหนังซ้อนหนังอ่ะเข้าใจไหมแบบว่าพระเอกมันก็เป็นการถ่ายทำหนัง แล้วมันก็จะซ้อนหนังก็คือเรื่องของพระเอกอีกที แล้วมันก็แบบแก่นสารที่มันสะท้อนอ่ะมันก็สะท้อนอยู่ในทั้งหนัง ทั้งหนังที่พระเอกในหนังที่พระเอกกำลังทำ แล้วก็หนังของมันเองหนังเรื่องคุณชายที่เป็นตัวของที่เรากำลังดูอยู่แล้วมันก็สะท้อนมาถึงคนดูจริงๆด้วยเว้ยโอ้โหสะท้อน3ต่อเลยแบบว่า โอ้โห แบบถ้าเกิดว่ามันจะเอาสนุกไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่าเรื่องง่ายๆ ตบตีแย่งผัว แค่นี้ก็สนุกได้แล้วคนดูชอบ เอ้ยผมก็เหมือนมันให้ข้อคิดเลยเว้ยตอนแรกผมก็นึกเอ้ยถ้าเกิดว่าเราจะทำหนังอ่ะเราก็ควรที่จะแบบ ทำหนังไทยอ่ะทำละครไทยอ่ะเราควรที่จะเปลี่ยนแบบอุ้ยแบบให้มันดูแบบมีสาระมีแก่นสารจัดๆบางทีมันไม่จำเป็นเว้ยไอ้ประเด็นนี้นะมันสะท้อนให้เห็นเลยแบบ สะท้อนให้เห็นแบบชนิดที่ว่าเข้าถึงพึ่งได้แล้วมันก็สนุกมาก ถือว่าเป็นละครที่มันถือว่าเป็นหนังคุณชายครับผมเป็นหนังที่สะท้อนได้ดีที่สุดแล้วแล้วมันก็สนุกมากเล่าเรื่องนี้สนุกเราเล่าเรื่องได้สนุกเร้าใจแล้วมันก็แบบ ถึงแม้ว่าเราจะคาดเดาได้แต่ว่าเราก็ดูสนุกไปกับมันนะเหมือนเราดูละครไทยอ่ะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ดูแล้วมันก็สนุกดีอะไรประมาณนี้โดยนักแสดงนะครับผม โอ้ผมไม่ติเลยนะเราแก๊ง4EVE นี่เล่นดีกัน แต่อันที่จริงบางตัวละครก็โผล่มาแบบเหมือนโผล่มาเฉยๆอะแต่ว่าก็เล่นดีนะครับผม RI4EVE นี่ก็แบบ ผมไม่แน่แต่ผมแน่มั่นใจว่าบทน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยแบบว่าน่าการแสดงก็ใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับ RI4EVE ก็เล่นเก่งเลยแหละว่ากันตามตรง ที่ผมหักไป1คะแนนนะครับผมก็คือว่ามันจะมีบางฉากที่มันแบบนานไปหน่อยเล่านานไปหน่อยแบบว่า มันจะค้างอยู่ที่ฉากนี้ฉากเดียวอะนานชิบหายอะ อันนั้นผมก็รู้สึกว่ามันบางทีมันแอบเบื่อนิดหนึ่งนะแบบแค่มุมกล้องมุมเดียวแล้วมันค้างนานอะไรแบบนี้มันมีช็อตน่าเบื่ออยู่แต่โดยรวมแล้วผมภาพยนตร์เรื่องคุณชายถือว่า สนุกมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำให้ไปดูถ้ามันยังไม่ออกโรงก่อนนะเพราะว่าการฉายหนังปลายปีเนี่ย มันก็มีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียในตัวนะครับผมเพราะว่า มันหนังเรื่องนี้มันฉายวันที่26ธันวานะครับผมแต่ผมเพิ่งมันจะมาดูวันที่2อ่ะเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้พวกไอ้ช่วงปลายปีนะครับผม คนส่วนใหญ่อ่ะ เขาอาจจะไม่ดูหนังกันนะครับผมเขาก็อาจจะไปเที่ยวไปแบบกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะไม่มาดูหนังนะผมก็ถือว่าการหนังฉายหนังปลายปีนี่มันเลยแบบมันมีเรื่องสองจิตสองใจอยู่ว่ามันจะปังหรือมันจะแป๊กนะแต่ว่า ใครที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำให้ไปดู ถ้ายังไม่ออกโรงเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครหาหนังดูไม่ได้นะครับผม แนะนำเรื่องนี้เลยสนุกมาก คุณคุ้มค่าตั๋วแน่นอน และมันเป็นหนังดีแบบสุดๆไปเลยสำหรับทางเรื่องคุณชายนะ โอ้โห ดีดีมากครับผม ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาว่า อ่ะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม คุณชายหนังภาพยนตร์ที่ว่าดีที่สุดแห่งปี 2024สำหรับที่ผมได้ดูมานะครับผม 9 เต็ม 10 ครับผม